มาพบกับ EP 4 นะคะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม อะไรดีเนาะ เรามาเล่นเกม แบบ คิดไม่ออกทุกคน เดี๋ยวนะ เอาแบบนี้กันดีกว่าทุกคน แบบ ไม่ใช่แบบนั้นเลย แบบ อะไรดีครับทุกคน แบบ นี้นะคะ ใครอยากให้แบบ Build a Boat พิมพ์1มาเลยนะคะ ใครอยากให้หนูเล่นแมปอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ พิมพ์ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูมา ค่ะ อู้ แพ้ไม่เป็นไร สำหรับเราทำได้โอเค เขาเก่งกว่าเราอีกอะ มา เดี๋ยว คราวนี้ นี่แมลง แมลงโอเค นี่ทุกคน เนาะได้ปะมันก็ถือว่ามันเป็นเหมือนกัน ไม่ แมลงเต่าทองไง สีดำ แม่เป็นไรเหรอคะ
พอ
หืม
อีก10 นาทีนะ
แมลงเต่าทองก็ถือว่าเป็นแมลง ต้องวาดตัวเองก่อน อะไรเต่าทอง อะไรไม่ ไม่บอ คนเราจะว่าไม่ทันนะ ไม่ทันทุกคนจริงๆ เสียใจอะว่าไม่ทันตาต่อไปเดี๋ยวตาต่อไป นะคะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจอะ หนึ่งแน่ๆทุกคนต้องมีคนได้หนึ่ง ผม ต้องเกิดเอ็ดตั้งใจอะ อย่าง ถ้าเป็นทุกคนถ้าเป็นหนูหนูให้ศูนย์แล้วนะแต่เขาอยากได้ตังค์ ก็เลยให้หนึ่ง คือแมลงอีหยังก็ไม่รู้ วิสวยให้ สองก็แล้วกันนะ ได้อยู่ได้อยู่ผมจะให้คะแนน นะทุกคน คืออีหยัง หก ไม่ใช่ผิด โอเค เดี๋ยวจะเป็นแค่ว่าไปเลย ที่สี่ ติดอันดับที่สี่ มีคนเล่นเกลียนด้วย ทุกคน เคติมเกลียน รู้เลยแบบเนี้ยทีมเกลียนแน่นอน ไก่เหรอ อุ้มไม่ถนัดไก่ด้วยสิ ควรวาดไก่ยังไงนะ ยังเลือกมาจนเย่ เจี๊ยบแม่ก็เลือกไปคุยดิน หางไก่ทุกคน อย่าบูลลี่น้อง ลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกไก่น่ารักอะ ไข่ไข่อะไข่ ไข่ฟองหนึ่ง โอเคทุกคนเสร็จแล้วไก่ของเราเสร็จแล้ว อย่าบูลลี่น้องไก่นะ แต่ลูกเจี๊ยบน่ารัก อีหยังอะอีหยัง อะตาสวยเอ้ย ไม่ทันอีก สอง ไก่อะไรใส่รองเท้า สำหรับเรานะ โอ้ย แต่มันก็มองของผมมันคือไก่นะ ตรงหางอะดูออก ฮะ ไก่ก็ไก่ มองยังไงฉันมองเป็นเป็ดโอ้ my gosh ทำไมหนูมองไก่เป็นเป็ดอะ ไม่ทุกคนทำไมหนูมองไก่เป็นเป็ด
อะไรมองไก่เป็นเป็ด
เป็น ถ้ามีมิดอะ
อะไรอ้วน
แม่ก็เมื่อกี้เขาวาดไก่อะทำไมมันเหมือนเป็ดมากเลย เขาติดอันดับ3เบอร์แม่ แต่เจี๊ยบน่ารักนะเจี๊ยบโคตรน่ารัก น่ารัก โอเคไม่ได้แล้วเกมอื่นแหละ เดี๋ยวไม่ทันเอา มาทุกคนเราลองเล่นเกมอื่นกันนะ ว่าก็ต้องมีถึงมี100นะ อย่ามีถึง100นะ เพื่อนๆติดตามหน่อยกดติดตามหน่อยนะคะ
ตุดมา
เพราะว่ามีอีก หลายร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะหนูเห็นนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามหนูมี2คน ก็หนูขอในอนาคตถ้าหนูมี10คนหนูก็จะดีใจนะคะ ขอเล่นเกมหนึ่งเดี๋ยวนี่หนูลืมเลยเดี๋ยวมาเล่นเกมนี้ให้ดู เดี๋ยวหนูขอชิวนะ
ตุดมา
กินแล้ว
ไปล้างจมูกไปล้างขี้มูก
ล้างแล้ว
แล้วทำไมไออ่ะ
ไม่รู้ ทุกคนเรามาเล่นซูชิโรเมียกันค่ะ โอเคแบบเราต้องกิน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  นะคะ อันนี้คือน้องค่ะ อันนี้หนูนะคะ หนูก็จะให้ดูอีกทีหน่อย ถ้าใครอยากให้หนูนะคะ
เห็นน้องฟินไหม
ใครมีดู เอา ก็หนูอัดวิดีโออยู่ หนูจะไปลง YouTube
เจมตามมานี่หน่อย
ไปข้างนอก ไปข้างนอกตรงนี้ โอเคเน็ตกากนิดนึงนะคะ
ธงซากุระ
โอ้ทุกคนมาตรงนี้
มีปลาคาร์ฟด้วย
มีปลาคาร์ฟแต่ไม่ค่อยเห็น
เห็นคีบไหม
เห็นแต่ขี้ค่ะ วิ่งไปวิ่งมา
จิว
โอเคฟินเรามาสั่งอาหารกัน
นะ น่าพี่ขอสั่งแซลมอนไมเจเลยนะ
นี่นะคะ มีที่สั่งอาหารพิเศษเราไม่ได้ โอ้
แป๊บเดียวก็ได้
หนึ่งวิได้เลยครับทุกคน แต่ยังไม่เอาของหวานดีกว่า เราเอาเครื่องดื่มก่อนก็แล้วกัน
เห็นอะไรมันเหมือนรอบจี้ไหม
อันนี้ อร่อย เมนูอื่นๆ โอ้ทุกคน ทำไมหิวไม่ได้นะเนี่ย ซุปเห็ดแล้วก็
จะดูข้างนอกก่อน
ทาโกยากินะ เอาเป็นอันไหนดีนะ กุ้ง แล้วก็กันคังอีกสักหนึ่ง เอาเป็นแซลมอน เอาแค่นี้แหละ โอ้ยทำไมแซลมอนมันเยอะเกิน
แล้วก็ถูหน้าด้วย
โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ๋อน้องสั่งมาให้
อ่ะฟิล์มไม่ได้เป็นคนวางนะ
โอเค เราก็จะกดกินกันอย่างนี้นะคะ ไม่ปากหนูขยับด้วย
จริงด้วย
ใส่เอฟเฟกต์นี่ไงคะกิน เหมือนกินของจริงเลย
แต่หน้าฟิล์มมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วใช่ไหมขยับได้ ใช่ไหม
จริงใช่ ถ้าหน้าใครมันสามารถกระพริบตาได้มันก็กินแบบนี้ได้นะ
ของฟิน
มันก็ดูเหมือนกินของจริงอะ ก็จะสมจริงขึ้นนะคะ สมจริง ชิ้นสุดท้ายของฟิน
เราสั่งของหวานนะ
อันนี้ของฟิน
โอเคขอสั่งแป๊บนึงของอาหาร
ครีมสับปะรดของแก โซดาแตงโมของเจ กินของเจก็ได้นะ
สั่ง ขนมไข่มุกของใคร
ของฟิน
โมจิของเจ
ไม่เป็นไร เจ๊จะกินอย่างละสอง ที่เหลือถ้าพี่แกกินเหลือแสดงว่านั้น พี่แกให้แกนะ
เอาเกินแล้วนะลูกหมดเวลาแล้วนะ
อีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
น้องฟินแปรงฟันยังลูก
เดี๋ยวหนูเล่นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูแม่หนูคอยแป๊บหนึ่งได้ไหม
1 นาทีได้ไหม ได้ไหม
ทำไมอะ
หนูกำลังจะเล่นเกมยังไม่เสร็จเลย
เร็ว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 
โอเคค่ะเดี๋ยวถ้ากินรอบนี้หมดเดี๋ยวหนูก็จะ ปิดคลิปได้เลยนะคะ โอเคฟินปิดคลิปกันเลยนะ
เอาหมึก กินให้หมดก่อน
กินน้ำก่อนกินน้ำแค่นี้หมด กินไม่หมดไม่เป็นไร โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ